ก่อตั้ง SHIBA INU นะครับ มีเค้าลางเหมือนกันว่า โปรเจกต์อะนะครับที่อยู่เบื้องหลังของ SHIBA INU ทั้งหมดเนี่ย มันมีแนวโน้มเป็นยังไงต่อไป ฉะนั้นรวมถึง partner ในวันนี้ด้วยนะครับ ที่เราจะมีการเปิดเผยเพิ่มนะครับ เมื่อไหร่เข้าสู่ตลาดกระทิง รับรองนะครับ คุณจะได้เห็นราคาของ SHIBA INU จะมีการขยับที่ราคาที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน และจะไปเท่าไหร่ และจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้มีโครงการลึกลับนะครับของ SHIBA INU ได้ถูกเปิดเผยมาอีกรอบ และอันเนี้ยจะเป็นอนาคตเกี่ยวกับเหรียญมีมและ SHIBA INU ด้วย อันนี้เป็นประเด็นแรก ในประเด็นที่สองนะครับ partner ใหม่กับ SHIBA INU เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ฉะนั้นวันนี้เราจะไปตามรายละเอียดพร้อมวิเคราะห์หลังคลิปนี้นะครับว่าแนวโน้ม SHIBA INU จะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวของข่าว เรามาดูหัวข้อตรงนี้กันนะครับ เป็นหัวข้อข่าวว่า Ryoshi ผู้ก่อตั้งชิบะลึกลับอยู่เบื้องหลังโครงการใหม่ของดิจิทารุสึกะนะครับ หรือไม่นะครับ ฉะนั้นโครงการดิจิทารุสึกะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาขยายความตรงนี้อีกทีนะครับ เราไล่ถึงทฤษฎีสมคบคิดก่อนนะครับ เขาบอกว่า เฮ้ย มันมีนักลงทุนนะนะครับ กลุ่มใหญ่เลย เขาบอกเขาเนี่ยเขาตั้งใจที่จะเก็งกำไรกับข่าวนี้โดยเฉพาะนะครับ เขาบอกว่า Ryoshi เนี่ยผู้ก่อตั้ง SHIBA INU อยู่เบื้องหลังของโครงการคริปโตใหม่ที่ชื่อดิจิทารุสึกะนะครับ มีการรายงานใน The Express เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม ว่าผู้ก่อตั้งชิบะเนี่ยกลับมาแล้วหรือยังนะครับ ผู้ก่อตั้งนิรนามของ SHIBA INU ได้ลบโซเชียลไปตอนประมาณ สามสิบ พฤษภาใช่ไหม และทำให้หลายคนเกิดความกังวลนะครับว่าชายโตชิคุซามะจะประคับประคอง เขาเรียกว่าตัวเหรียญของ SHIBA INU ได้หรือเปล่านะครับ แต่เอาละทางชายโตชิคุซามะเขาพยายามให้จะทำให้บรรดาสาวกนะครับ และผู้ติดตามชิบะเนี่ยเน้นย้ำที่โครงการหรือโปรเจกต์ของ SHIBA INU มากกว่า ฉะนั้นการหายตัวไปของ Ryoshi ทำให้เขานำผู้ติดตามไปอย่างภารกิจในการบรรลุใช่ไหมวิสัยทัศน์ของ Ryoshi ด้วย โดยทำโครงการอย่างชิปเลชโบนทวีตชิบะสวอปนะครับชิแล้วก็ชิบะเบิร์นนะครับแล้วก็ชิบะเรียมพวกนี้ให้สำเร็จเนาะ ฉะนั้นผู้ที่ชื่นชอบเนี่ยเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีก็กล่าวว่า Ryoshi จะจะกลับมานะครับ มาจากการหายไปของเขาด้วยโครงการใหม่ที่ชื่อว่าดิจิทารุสึกะนั่นเอง ฉะนั้นอันเนี้ยเลยกลายเป็นการถอดรหัสนะ การเก็งกำไรนะครับว่าเอ้ยดิจิทารุสึกะเนี่ยจะเป็นคนเดียวกับ Ryoshi หรือเปล่านะครับ เราก็มีการหยิบยกคำอุปมาอุปไมยนะ เราก็มีคำเปรียบเทียบเอามาโต้แย้งเลยนะว่าเฮ้ยมันต้องใช่แน่นอน ทฤษฎีนี้น่าจะถูก มันมีโพสต์อันหนึ่งนะครับ มีแฟนตาดีเขาเขาไปแกะประมาณนั้นนะครับ เป็น เป็นเวอร์ชั่นแก้ไขนะครับของดิจิทารุสกะเนี่ยเองนะครับ ข้อความเนี่ยได้โพสต์ในวันที่ แปด กรกฎาคมนะครับ มีความคล้ายคลึงกับสไตล์การเขียนไวยากรณ์ ความเชื่อปรัชญาอะไรก็ตามนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะระบุนะครับไปถึง Ryoshi ได้เลยนะครับ โดยข้อความเนี่ยค่อนข้างเกี่ยวกับศาสนาจิตวิทยานะครับ แล้วก็ศีลธรรมในการลงทุนนั่นเองนะครับ เขาบอกงี้นะครับ ในโพสต์ข้อความเขาบอกว่าเราต้องสอนให้ผู้อื่น ให้กล้าหาญนะครับ แต่อ่อนน้อมถ่อมตนและไม่ต้องละอายกับความเป็นนักล่าสึกะนั่นเอง ซึ่งเป็นที่ลี้ภัยของเรา เรานั่งสมาธิ เราไต่ตอง เราค้นคว้า เรามีส่วนร่วมกับความคิดของเราในการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธาในตัวเราและมนุษยชาติ นอกจากนี้ก็มีข้อความที่ถูกลงไปชื่อด้วย We are Ryoshi นะครับ อย่างไรก็ตามทำให้ข้อมูลเนี่ย คนก็ไม่กล้าฟันธงว่าว่าตกลงเป็นอะไรกันแน่นะครับ คนก็เลยบอก เฮ้ย Ryoshi แน่นอน อ เฮลซึกะเลยนะครับ ก็คือว่า เฮ้ย มันต้อง มันต้องเป็นทฤษฎีนี้แน่นอนนะครับ ทฤษฎีนี้ต้องถูกนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ดิจิทารุสึกะเนี่ย หรือเดจิทารุอย่างเงี้ยนะครับ มันคืออะไรนะครับ มันคือข้อความบล็อกเชนที่ได้ปรับปรุงแก้ไขเว็บไซต์ดิจิทารุสึกะนั่นเองนะครับ ยังมีการยังมีบรรยากาศนะครับที่คุกรุ่นอยู่ ก็คือมีความลึกลับ แล้วก็มีเรื่องเปรียบเทียบ โดยมีการพูดถึงมังกรในตำนานที่หายใจนะ ฉะนั้นในประโยคเนี่ยเขาก็จะพูดว่าสติปัญญาและความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้กับทุกคนที่ยอมรับมันนั่นเอง อย่างไรก็ตามไม่มีคำอธิบายนะครับของดิจิทารุสึกะนั่นเองเสนออะไรเลยครับ หรือแม้แต่มีการจดบันทึกอะไรนะครับ แต่ปัจจุบันโทเค็นสึกะเนี่ยก็อยู่ในอันดับที่ สองพันเก้ ร้อยยี่สิบห้า ใน Coin Market Cap นั่นเอง โอ้ยนี่นะครับ โอ้มันจะกาวเหรียญใหม่นะ ไอ ไอ Ryoshi นะนะครับ คาดว่าเป็นพี่วิกเทอริกบูทารีนนะนะครับ ไม่รู้ว่าจะกาวเหรียญใหม่ไปทำไมนะ นะครับ น่าจะเอามาขายเพิ่มเหมือนกับตอนที่ทำ อ่าไอชิปเบิร์นนะนะครับ ที่โปรโมทเหรียญ Ryoshi เวอร์ชันนะครับ และสามารถที่จะซื้อขายบน Uniswap วี สอง นะครับ และ วี สาม และแลกเปลี่ยนในกระดาน เอ็กซ์ นะครับ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ในปริมาณการซื้อขายที่เพียงประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากวันก่อนนะครับ ในเวลาเดียวกัน สึกะเนี่ย ก็ร่วงลงเช่นกันนะครับ โดยมีการเพิ่มขึ้น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เป็นประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า นะ ถ้าราคานี้คืออุปทานก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ในขณะเดียวกัน บทความล่าสุดของ Guardian นะครับ ว่าดิจิทารุนะครับซึกะเนี่ยอาจจะเป็นสแกมหรือว่าล่อลวงก็ได้นะนะครับ ให้คน ไปเก็งกำไรในอีกเหรียญหนึ่ง มาข่าวสุดท้ายกันของวันนี้นะครับ ผู้ผลิต นาฬิกาชั้นนำของโลกนะครับ ชื่อ Hublot ก็ยอมรับ SHIBA INU แล้วก็ Bitcoin ด้วย และคริปโตเคอเรนซีอีกหลายสกุลเงินผ่าน BitPay นะครับ BitPay ก็เป็นเจ้าประจำอยู่แล้วแหละนะครับ ในเรื่องของการชำระเงินเราก็เป็นข่าวกับ SHIBA INU บ่อยครั้งมากๆ ตอนนี้ Hublot นะครับก็ยอมรับ SHIBA INU ในการชำระเงินนะครับ เขาก็เขียนใน blog post บริษัทการชำระเงินด้วยบล็อกเชนของ BitPay นะครับ ซึ่งเปิดเผยว่า Hublot ขณะนี้ยอมรับการชำระเงิน นะครับของ SHIBA INU แล้ว แล้วสำหรับการชำระเงินเนี่ยน่าจะเป็นรายการของนาฬิกาสุดหรูนะบน e b o t i q u i a นะครับ ซึ่งเป็นช่องทางการออนไลน์ของ Hublot นั่นเอง ข้อเสนอรวมถึงชิ้นที่โดดเด่นด้วยนะครับ ในสุดหรูของแบรนด์ด้วยนะครับ ที่เป็นช่างซ่อมนาฬิกาในตำนานนะครับ ก็มีแอสไซ Hublot นะครับ ที่เรารู้จักในด้านนาฬิกาที่มีเอกลักษณ์นะครับของความกล้าหาญนั่นเอง เอาแหละการยอมรับนะครับ เริ่มขึ้นในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม อันนี้นะครับ Hublot ก็น่าจะเป็นตัวที่ ที่ยอมรับแล้วแหละนะณขณะนี้นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะ ว่าจะเป็นยังไง เอาแหละในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ ของ SHIBA INU ทั้ง โปรเจกต์ลับนะ นะครับ ไอ้ดิจิทารุนะครับซึกะเนี่ยนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ลับนะครับ ที่ น่าจะเป็น อ่า ซี อี โอ คนเดียวกันนะครับกับ Ryoshi เอาแหละ ข้อมูลนี้ก็เป็นความกาวนะ แล้วก็มีนักลงทุนหลายคนเขาพยายามหาเรื่องการเก็งกำไรแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมผมขอไม่ยุ่งเรื่องนี้ แต่ว่าเรื่องของ SHIBA INU เนี่ย รอนะครับ ตลาดกระทิงนะครับ กลับมาแน่นะครับหัวโบสเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในการชำระเงินก็น่าจะมีคนเข้ามาใช้บริการมากพอสมควรแหละ SHIBA INU ตอนนี้ สามารถที่จะวางตัวได้เป็นเหรียญที่ใช้ในการชำระเงินมากขึ้นเท่านั้นเอง เอาละข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าสนใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ทักมาที่เพจได้เลย เรามี SHIBA INU นะครับ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ